อ่าเป็นเป็นหน้าผาวานอนครับทุกท่านจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละท่าน เรียกว่าหน้าผาวานอนครับ
ตรงเนี้ยปากใช่ไหมใหญ่ๆเนี่ย
อ่าอ่าใช่เป็นคางปากลงมาคางเป็นคางเขียวๆนี่ขึ้นมาขึ้นมาอีก
อ๋อ แล้วตตรงนั้นปากที่มีสองเส้นน่ะใช่ปากไหม
ใช่ใช่ใช่อ่าอ่าตรงนี้เป็นจมูกเป็นดวงตาตัวต้นต้นไม้ที่แทรกขึ้นนั่น
อ๋อ ไอ้ตรงจมูกแล้วตรงนั้นมีรูจมูกใช่ไหม
ใช่นั่นน่ะเหมือนไหมล่ะพี่เห็นไหม
เห็น
อ่าแต่ละท่านจะเห็นไม่เหมือนกันเป็นเป็นหน้าผาวานอนครับอ่า
เอ้า เอ้าก็ก็ก็นั่นน่ะรูจมูกเห็นไหมน่ะอันนั้นนั่นจมูกสีเขียวๆเห็นไหมน่ะน่ะต้นไม้เขียวๆ
อ่า อ่า
น้ำไหลๆก็คล้ายๆน้ำตาไหลอ่ะ
เออ เออ
อ่าใช่ไหมครับเห็นไหมพี่
อันเนี้ยรูจมูกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นปากเนี่ยปากมีสองเส้นเนี่ย
อ่า คือคือคือเอาใคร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 พร้อมเดินก่อน
จะถ่ายรูปเหรอ เดี๋ยวก่อนด้วยค่ะ เติมคิว
ขึ้นมาเหงื่อตกขออนุญาตเติมคิ้วเติมปากก่อนนะคะ
ก็อยู่สิเธอจะเอาไปไหน ก็เห็นหัวหน้าเท้าพี่โจ หมดเหรอ หาหาย
ตื่นขึ้นมามันจะได้หยังแหน่ฉันละเมื่อย
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วแต่ใคร จะ ถ่ายนะคะ เอ่อป้าศรีกับพามาชมวิวสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ ชมวิวสวยๆงามๆเนาะ ย่างขึ้นมากับทึ่งลิ้น ลิ้นยาวลิ้นสั้นอย่างก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ไปเบิ่งบันไดขึ้นก่อนเนาะค่ะ
ฮะ มือมือผมครับ
นี่คือทางขึ้นเด้อพี่น้องจ๋าเนี่ยกำลังพากันย่างขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาแล้วก็มานั่งพักเด้อจ้า
คุณเดเซกาเซกากับยูหุ่นครับคุณกุลบ้านเดียว
ขึ้นมาแล้วก็มานั่งพัก
ทางเซกา
เอาแห้งซะก่อนเนาะจังไปต่อ นี่จ้ะ
บึงหงหลวงครับ ค่ะ ค่ะ ใหญ่กลัวบ่ผมก็ว่าใหญ่กลัว
ขึ้นมาบ่ทันฮอดก็นั่ง นั่งพักซะก่อนเด้อ ชมวิวข้างนอกเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละครับเซกา ครับนั่นแหละเซกา
นี่จ้ะ ชมวิวที่สวยงามนะคะข้างล่างงามว่าสัน
อันนี้มันหนองไซว่านนะทม
ฟากน้ำกุละเฮาบ้านเฮา ข้าวละแมวกุละน้ำบ้านเฮาอยู่เพราะว่าเซกาอยู่ตรง
ครับ
อันนี้บึงอันนั้นเซกาบ้านเฮาอยู่พูนน้ำหนองฟ้าอยู่ตะวันฟ้า
อ่าตะวันฟาร์ม
น่าจะเป็นน้ำหนองฟ้าอะไรที่เห็น
มืดไหม ครับอีกวันนึงครับ
ตรงนี้ที่พักจุด
ครับตัวนี้ก็จะเป็น
เรา ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ จุดที่เรา มุ่งหวังกันขึ้นมา จุดหมายปลายทางของเรา อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็พักทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงถ้ำนาคากันนะคะ ตรงนี้ เป็นจุดพักเหนื่อยจ้า
ยังเอ้ยใครหนูไม่กินโค้กพรุ่งนี้หนูหยุดหมด
ตรงนี้เป็นจุดพักเหนื่อย จุดนั่งทานอาหาร กลางวันกันนะคะเพื่อนๆจ๋า
ข้าวกันค่ะ
ใครมีอะไรก็เอาออกมาแบ่งๆกันกินนะคะ
แบ่งไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ซื้อมาเผื่อใครเลยค่ะ
ตรงนี้คือจุดถ้ำนาคานะคะเพื่อนๆ เขาทำอะไรกัน
เร็ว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 แม่นั่งลงเลยผมไปไหม ไปเงี้ยไปเลยครับเดี๋ยวถ่ายให้ เข้าไปเลยครับ โอเค
เราหาที่นั่งพักก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนได้ครับ
นี่อยู่นี่
ตรงนี้เป็นจุด พักผ่อนเป็นจุดพักถ่ายรูป เป็นจุดที่สูงสุดนะคะเพื่อนๆอันนี้ ผู้พิชิตถ้ำนาคานะคะ กว่าจะขึ้นมาถึงก็ กิโล ปีนเขาขึ้นมากิโลกว่านะคะเพื่อนๆ
เราเราถ่ายถ่ายถ่ายดู ถ่ายไหม
เราจะนั่งพัก พักเหนื่อยกันก่อนจ้ะ พักตรงนี้ มีอาหารทานก็ทานก่อนวันนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้ป้าศรีก็ถ่ายบรรยากาศ ให้ เพื่อนๆชมนะคะ นี่คือถ่ายบรรยากาศเด้อพี่น้องจ๋านี่ พวกเราทั้งหลายกำลังติดเตรียมโตลง ถ้ำนาคานะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุด พัก มองนี่ก็เป็นจุดพัก เอาเพิ่น เพิ่นก็มาบ่ให้เอากระเป๋าลงก็ยังถือกันเบิดสัน ฮะ เห็นก็บอก อันนี้ อันนี้เราลง เรากำลังเตรียมลงไปในถ้ำนาคา ลงถ้ำนาคาเด้อพี่น้องจ๋า นี่คือทางลงไปในถ้ำจ้า ไปเบิ่งน้ำกันนะจ้า
ไปเข้าไว้เปล่า
ในถ้ำครับ ถ้ำนาคา
อันนี้คือจุดถ่ายรูปแต่ว่า
ใครถ่ายมุมนี้ก็ถ่ายได้นะครับด้านขวามือด้านซ้ายมือ
ถ่ายถ่ายรูปได้นะจ้าห้ามไปจับ ห้ามจับห้ามแตะต้องนะคะ
ห้ามจับห้ามแตะต้องนะคะ ห้ามจับเขาไปนิ่มน้องเขาไปนิ่ม
ไม่ใช่แล้วเราจับได้ไหมเนี่ย
จับราวได้จ้าแสดง
อ่ะออกมาถ่ายเจ๊ ลุงถือ
สวยงามเดี๋ยวให้ไกด์มาถ่ายให้ถ่ายลงไปเนี่ย
ถ่ายเลยนะครับ
เดี๋ยวเจ๊ไล่ให้หมอนมันไปลูก
แล้วตรงนี้ก่อน
เขาไปนิ่มเขาไปนิ่มเดียว
ผมเลยได้ถ่ายหมดเลยนะครับขอเรียนหน่อย
มาออกออกออกให้น้องเข้าไป
ต้องทำเวลานิดนึง
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ อย่าจับนะอย่าจับ
อย่าจับก็อย่าจับ
เดี๋ยวไล่เข้าอย่าจับนะอย่าจับนะหันหน้ามาโลด
พี่ลงต่อข้างล่างเลยครับ
ถ่ายแล้วลงเลยค่ะ
ถ่ายแล้วลงข้างล่างต่อเลยครับ
ถ่ายรูปแล้วลงไปเลยค่ะ
อย่าจับนะอย่าจับนะหมอน
ผมเอาลงเลยนะครับลงเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่ะ รับรองว่าเกือบสวย
เกือบสวยเกือบสวยไม่เป็นไร
เดี๋ยวมึงแองถ่าย
ต่อคิวข้างหน้านะครับต่ออย่าเต็งคิวนะครับต่อคิวข้างหน้า
โอ้ยสวยมาก
ถอยจ้าถ่ายวิดีโออยู่ สวยสวย
สิ่งที่อยากมาที่เราเห็นอยู่ใช่ไหม
อย่าจับนะ
ลุงฤดีเป็นไงความฝันของเธอสำเร็จไหม
อุ้ยสำเร็จเรียบร้อย
เพราะเนี่ยที่ที่เราดูในที่เขาถ่ายเนี่ยไหมเนี่ย
ผมไม่ให้คิวข้างหน้าถ่ายก่อนนะครับ ผมข้างหน้าถ่ายก่อนนะครับอย่าเพิ่งเต็งคิวนะครับ ต่อคิวนะครับ นักเลงจริงๆสวยงามมากเลย เนี่ย
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
แดงเดี๋ยวแม่แดงถ่ายให้อย่างนี้เลยนะเนี่ยมันจะได้ติดข้างบนเลยเนาะ
ใช่
จ้ะ
สวยมากเลยอ่ะ
โอเค
ยืนตรงเมื่อกี้ของพี่ตายอ่ะเห็นจากในกล้องเขาว่า เอาเอาตรงนู้น
เดี๋ยวเขาถ่ายก่อนนะปีนึง
ตรงนี้คือถ้ำนาคาใช่ป่ะ
ใช่
เอามุมที่แม่แดงจะเปลี่ยนมุมให้นะคะสวย
ตรงนี้เราถ่ายเป็นช่วงลำตัวนะครับตรงนี้
สวยมาก
เห็นถ่ายไม่ถ่ายแล้วสวย
อันนี้ของคนนู้นของคนนู้นยังไม่ได้ถ่าย เองเองให้ปากไปสีคนเนี่ยเขาถ่ายให้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวก็นำกลับไปนี่
อานาหนึ่งสองสาม
ถ่ายให้อย่างสวยแต่ละตาเนี่ยช่องสวยมากเลย
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตรงกลาง
ไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่ตรงไหนเนี่ย
มาเลยครับทีมผมนี่ใคร
พี่
เจ๊ไปเลย
พี่น้องจ๋า ภาษีกะ มาถ่ายวิวสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่คนละมุมคนละด้านเด้อจ้ะเด้องามคือกันสวยคือกันเด้อค่ะ งามคือกันสวยคือกัน เป็น แอ่งเป็นหนาผาเป็น หินซ้อนเด้อค่ะเด้อ ถ่ายวิวงามๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาต เข้าไปถ่ายเด้อขออนุญาตออกนอกเส้นทาง ขออนุญาตยำ ถ่ายดอกไม้งามๆนะจ๊ะนี่คือดอกไม้ป่า นี่คือดอกไม้ป่าเด้อค่ะเด้อ นี่ งามค่ะ ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้ป่าขึ้นตามโขดหินนะคะ
เดี๋ยวใส่ขาลงก็ได้ลูกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจับราวบันไดมันอาจจะร้อน ตอนนี้ก็ถอดไปก่อน เพราะว่า เออไปนั่งนั่งแบบนั้นเลยสวย
อันนี้คือเกล็ดพญานาคไอ้หมอน
เออ สวยดี
อุ้ยตกแว่นตก
อ่ะนอน
อ่ะนั่งแล้ว นั่งรอแล้ว
อันนี้ก็เรียกอะไร
อันนี้เกล็ดเกล็ดพญานาคหมอนไป
นี่คือบริเวณเกล็ดพญานาคนะจ้าพี่น้องถ้ำนาคานะคะ
สวยเนาะ
มีป้ายบอกห้ามเข้าด้วย
พญานาค
อาปานี้
เข้ามา
ใครจะเข้าก็เข้าเพราะเราถ่ายวิดีโอ อ๋อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ็งถ่ายรูปพี่ด้วยถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายใครถ่ายเองอะถ่ายเขาปฏิทวนก็ถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
เออแม่ อันนี้ หนูเอานั่งแล้วหนูเอา
อันนี้เราถ่ายรูปเกล็ดพญานาค
นี่เราไป
ให้เห็นลานข้างๆเนี่ยค่ะ ติดคนหมดแล้ววะอามาค่ะสองคน จะถ่ายทีละคนเนี่ย
แล้วนี่ แล้วเดี๋ยวเราเราลงไปข้างล่างแล้วก็กลับทางเก่าไหมเนี่ย
ยืนรอ บนนั้นน่ะยืนรอขอรูปหน่อย ไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว ขึ้นไปยืนแล้วหันหน้ามา
แต่ระวังที่เราเดินขึ้นมาเหมือนเก็บพญานาคเลยนะ
ขึ้นทางนี้ดิ
ขึ้นไปถ่ายรูปน้ำโมจ้ะ
มวยแล้วหันหน้ามาทางนี้ด้วยนะ
มีดอกน้อยๆเลย ผีเสื้อ กล้วยไม้ดอกผีเสื้อ
ดอกผีเสื้อกล้วยไม้ป่า
แข็งแรงหัวเข่าแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภ
ดีครับ
ไปทำเลยนะ
เอาหันมานี่แอนไป
ให้ลูกทำแบบว่าไม่ต้อง
แอล แรงว่า เร็วเร็ว
เนี่ยนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มาเร็วยืนรัก
มายืนแล้ว
ยืนนี่ยืนแอบเลี้ยงกันนี่เดี๋ยวยืนหน้ามั่งหลังมั่งนี่ยืนเรียงกัน
ให้หาย ปวดหายเมื่อยหายปวดหัว ให้มีโชคมีลาภนะคะ
นกบิน มือนี้ไว้หลัง มือนี้ไว้สูง
มือหน้าตาม
เออมือหลังสูงสูง
เออมือนี้สูงสูง
มีความสุขหนึ่งสองสาม โอเค
ลุกที่สุด แกลุงรวย
หันหน้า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 
เอาละเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ
นี่มันต้องเดี๋ยวอย่างนี้มันก็จะสวย ก็เหนือตามมันเนี่ย
ร้องไม่ต้องร้องเช้าไม่ได้กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวยวน ฮะ ร้องไม่ต้องร้องเลย
เอาบ่อน้ำมนต์
เรียบร้อยแล้วบ่อน้ำมนต์
พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ขอให้คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง
หายทุกโรคทุกภัย
แข็งแรง
หายไป หายไป
ทุกอย่าง
ครับผมนี่ฮอเจ้า องคาครับผม เขามามามาขอก่อนนะครับ
ไม่ต้องไปแล้วพอ พี่หมอน
พี่น้องจ๋า
พี่หมอน
มา มาเที่ยวถ้ำนาคาเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนวิว วิวสวยวิวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะค่ะ มีเกล็ดพญานาคมี ต้นไม้มีหินโขดหินจันเป็นซ้อนๆเนาะค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
แน่พี่น้องงามคักงามแน่
รับลมก็ชื่นใจแล้ว ดูเมื่อเช้าไม่น่ามาได้ยังมาฝนไม่ตกเลยดูอัศจรรย์แค่ไหนอ่ะ แค่แค่
มาแล้วก็เก็บบรรยากาศให้มันคุ้มค่าเด้อ
มา
แล้ว ถึงหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาจ้ามาจ้า
รักมาเร็ว
เข้าไปจ้ะ ริมนี้บ้างริมนี้บ้างซ้ายบ้าง
เราไม่ได้ไปเราขอตรงนั้นนะคะ นี่จะดีปูว่างอันนั้นจะดีปูเสาค่ะ
แล้วเรากลับทางไหนไม่ได้ เรากลับทางเดิมเหรอ
ๆแดงเราไปทางไหน
อ๋อเดินดูต่อ
เราเราไม่ไปอะคุณเจดี
ไม่เอากล้องหนูก็ได้
ทำไมอีกอะไม่แดงจะทำอะไร
อ่า
แล้วถึงสั้น
แม่แม่ถ่ายให้หนูด้วยนะ โอ้ถ่ายให้หนูก่อนกล้องหนูพอมันนานแล้วมันจะ
แบตหมดแล้ว
จุดจุดนี้ก็จะเรียกว่า
แบตหมดเลย
สามพระธาตุนะครับ ซึ่งระยะทางที่เราจะเดินไปนั่น
เราพอแล้ว
พอละอันนี้ก็สุดยอดละ
สุดยอดจริง
ไม่น่ามาได้ยังมาได้นะ
จะไปตามลุงรวยละ
เดิน เดินอ้อมเขาจะลง หาทางลงนะคะเพื่อนๆย่างอ้อมเขาลง ทางลงเลยค่ะเด้อนี่คือทางลงจ้ะ ทางขึ้นนี่เป็นบันไดชั้นๆเขาต้องปีนขึ้นเขา แต่ว่าทางลงนี่ต้องลงทางนี้เนาะค่ะ ลงทางนี้สะก่อนแล้วก็จังสิไปลงบันไดหม่องทางขึ้นอีกเทียนึง นี่พี่น้องจ๋างามค่ะ อันนี้คือสาน้ำอยู่เทิงเขาเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่เทิงภูเทิงเขาเป็นแอ่ง เนี่ยจ้ะน้ำใสคัก เป็นน้ำฝนน้ำธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ขึ้นมาแล้วก็ต้องลงนะพี่น้อง นี่คือขึ้นมาแล้วเราก็ต้องลง ค่อยๆเดินกันนะคะ เกาะลาวนะคะ เกาะลาว เกาะลาวนะคะทุกคน ค่อยๆเดินนะคะทุกคน เกาะลาวกันทุกคน จุดนี้คือจุด ลงจากถ้ำนาคานะคะ เอาขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องลงนะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องลงกลับบ้านเขา ไปกันเต็มที่แล้วเนาะ ไปกันหมดทุกจุด
เก่งจริงๆเลยเราก็ขอบคุณขาแข็งร่างกายเราแล้วเนาะพาเรามาถึง
เราก็ กลับ
เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขึ้นมาถึงนี่ ทั้งเช้าออกมาจากบ้านกับฝนอูอานะ ตกแรงมาก
ค่อยๆเดินนะคะทุกคน
เนาะน่าทำชิงช้าเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติ ไม่ยอคนแล้วก็ลงไปหน่อยไม่ยอไม่ลงท้ายเดินดังตึกตึกลงขาต้น
ตรงนี้ต้องย่อตัวก่อนแล้วค่อยก้าวขาลงนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิวสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เอาขึ้นมาเทิงเขา เพื่อจุดประสงค์ที่จะมาไหว้ ปู่อือลือป่ายปู่ ปู่วัง ถ้ำหลวงปู่วังนะคะหม่องนี้ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปที่ข้างหลัง
อุ้ยไม่ได้อ่านป้าย ขอโทษไม่ได้อ่านป้าย นี่ถอดรองเท้านะจ๊ะเนาะ
สิย่างสิย่างเขามาไทยหมองนี่ต้องถอดรองเท้า แม่นบ่
จ้า
แล้วค่อยกลับออกไปใช่ไหม
ไม่กลับจ้ะถอดรองเท้าเดิน
หรือ อ๋อแต่หมองนี่หมองนี่ต้องถอดรองเท้าสักก่อนยังผ่านได้
ถอดรองเท้าแล้วถือรองเท้าด้วยนะจ๊ะห้ามทิ้งนะจ๊ะ
หมายถึง
และตีนเปิ่มนะจ๊ะ ถอดรองเท้าแล้วถือมาค่ะ และตีนจะไปเปิ่มข้างหน้านะคะ
ไผเมื่อยก็นั่งพักก่อนเด้อค่ะ นั่งพักผ่อนเอาแรงก่อนนะคะ
ทำไมหนูเก่งจังลูก หนูเดินไม่เหนื่อยเลยอะ
ตอนขึ้นมาก็หน้าใสกันทุกคนเนาะค่ะเนาะขากลับนี่เปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่ง สดใสกว่าเก่าอีกได้บุญ ให้ชมวิวสวยๆงามๆค่ะ เข้าใจแล้วว่า ย่างกายหม่องนี้เป็นหยังเพิ่นจังให้ เพิ่นจังให้ถอดรองเท้าย่างเนาะ เนี่ยค่ะ มีพระ มีพระมีพญานาคมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆ คนหลายๆจุดเนาะ
สีสีรองเท้า รองเท้ามา
ทำไมอ่ะ
ไปจะวางมันให้วาง
อ๋อไม่เป็นไร
ไปไม่นั่งแล้ว
ไม่นั่ง ขออนุญาตถ่ายเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลปกปักรักษาอยู่หม่องนี้
ครับผม
เราก็ต้องเห็นไหม
ครับผม
แล้วแต่เรา
แล้วแต่
ลุงลุงฝากถือแป๊บนึงแต่นี่อันนี้มันเป็นวิดีโอนะ
ครับผม
ลุงถือเฉย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาคืออัตรา มาเลย
มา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 เร็วมาถือให้ถือให้ มา วิดีโอนะจ๊ะ
เอาเนยเนยมองกล้อง มองกล้องเลย เอาคือจะลองน้ำไหม สอง โอเคมา สวยงามขอขอ
น้
กระซิบที่หู นะ โอเค
อืม
กลับไปยัง กลับไปยัง กลับไปยังจ๊ะ
เข้าแล้ว
มามาเลยตรงนั้นมาที่ขอพรตรงนี้เลย
คอยตรงนี้เลยนะ
เดินเลยมานี่เลยเดินเลยมาก่อน
ไปขอได้ครับ ผมจะไปเชิญเลยครับ
เดินเลยมาก่อนเลย เดินเลยมาเดินเลยมาเลยเดินเลยมา
นั่งอยู่นี่นะคนสุดท้ายนั่งอยู่นี่นะ
เดินเลยมาก่อนคนสุดท้ายขอพร
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจง ดูแลลูกให้เดินทางปลอดภัย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดยังให้ยังให้เรื่อยๆอ่ะดูน้ำไหลไปหมดเลย
ตอนเช้าย่างขึ้นเด้อพี่น้องจ๋า ตอนบ่ายย่างลงจ้ะ ตอนเช้าย่างขึ้นตอนบ่ายย่างลงเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เหนื่อยไม่เมื่อย เดินกันสบายๆ